สวัสดีค่ะ พบกับความน่ารักของน้องปิงในการไลฟ์กับ เอฟ ซี ยี่สิบเอ็ด ปีจะเป็นพระเอกแล้วนะ เอ็นดูความขนตางามงอนของพ่อพระเอกสุดๆ ขณะทานข้าวคุยกับ เอฟ ซี เรื่องตามเก็บโปรเจกต์วันเกิดแล้วนะ เอ็นดูสุดๆ เก็บ เอฟ ซี เข้ากระเป๋า วิ่งหลบฝน แล้วกลับมาไลฟ์ต่อ กลับมาทานข้าว พูดคุยกับ เอฟ ซี ต่อ มาชมความน่ารักนี้ของน้องปิงกันเลยค่ะ
จะยี่สิบเอ็ดแล้วนะ จะเป็น อืม จะเป็นอะไรดี อายุยี่สิบเอ็ด จะเป็นอะไรดีครับยี่สิบเอ็ด เป็นพระเอกไงยี่สิบเอ็ดเออ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นพระเอกแล้ว <laughs> ยี่สิบเอ็ดเป็นพระเอกแล้วนะ ผมเป็นพระเอกนี่ มัมหมี่ทำยังไงครับเนี่ยแบบ อืม ตายแน่ มัมหมี่ตายเรียบ หรือเปล่าไม่รู้ เสียงรถอาจจะดังนิดนึงนะครับ กินข้าวโชว์นะครับวันนี้ วันนี้ผมไปเก็บโปรเจกต์มาแล้วนะ ที่เอ่อที่ตึกแกรมมี่นะครับ เดี๋ยวแบบว่าเหลืออยู่อีกประมาณ เหลืออยู่อีก เอ่อ ที่ จอ แอล อี ดี ที่พวก เอ็ม บี เค แล้วก็สยามอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเก็บให้ครบนะครับ กินข้าวกันน้ำเด้ออาย นี่พริกน้ำปลา คนที่ขับรถไปมาคงงงว่าแบบผมคุยกับใครอะ อืม อืม อร่อย ผม ผมกินคนเดียวนะครับทุกคน มันรู้สึกเหมือนฝนเริ่มตกอ่ะ เดี๋ยวเพิ่งนะ ทุกคนผมว่าไม่ได้แล้ว ฝนตกหนัก ยายยายยายครับ ทุกคนแป๊บนึงนะ ทุกคนอยู่ในกระเป๋าผมแป๊บนึงนะ ครับ ยายยายที่ยาย ทุกคนมาแล้ว มาแล้ว เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมเก็บทุกคนใส่ในกระเป๋า ผมย้ายที่นะครับพอดีฝนตก